สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster น้องเนยเอผมนะ วันนี้ก็อยู่เกมโอนิกิริหรือว่าเกมสาวคนยักษ์ปราบอสูรมอนสัตว์ร้ายนั่นเองครับผมนะซึ่งหลังจาก part ที่เราก็เล่น quest ไปบ้างบางส่วนนะครับผมนะครั้งนี้ผมก็จะมาลุย quest กันต่อเลยก็ได้ quest อะไรนะเดินทางไปยังจุดพักคิไคงาฮาระใช่ไหมโอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกัน แต่ ไอ้หัวไอ้รูปตกใจแถวๆเนี่ยชิซุกะและโยชิซึเนะก็ยังมีขึ้นนะตรงนั้นก็มีอีกไม่ยังเหลือ quest อะไรที่ผมทำได้อยู่ป่ะก่อนที่จะไปผมขอรับ quest พวกนี้ให้หมดก่อนเลยกันมีอะไรกูทำบ่อยชิซุกะ งานชิซุกะไม่เจอกันนานแล้วดูนี่หืมตัวละครเราไม่ยังเท่เหมือนเคยอะดูหอกดูหอกด้วยนะ โคตรเท่อะอยากได้หอกใหม่เร็วๆจริงเลยอะไรนะ ไงชิซุกะมี quest อะไรกูอีกอะ คุยหน่อย
เราต้องไปที่จุดพักแล้วบอกทุกคนมีสัตว์ร้ายกำลังปรากฏตัวขึ้น มีอะไรกันเหรอ
เออก็เห็นมีตกใจอยู่อะมีอะไรให้กูทำปะ ของขวัญสำหรับคู่หู โอเคอะไรเอ่ย
อะ
ไหม
Bankโกะจังซังฟ้าฉันนั้นสวยจังเลยอะ
เออไม่ให้นะ <laughs> มีงกยังงก ท่านหญิงชิซุกะเป็นพวกชอบเครื่องประดับน่ะชิ้นนั้นถ้าหากได้ใส่แล้วก็จะต้องเหมาะแน่นอนเลย เออของกูป่ะ <laughs> พูดพูดเหมือนว่าจะแย่งไปให้ได้
ที่ขอบคุณนะแต่ก็ใช่แล้วแหละฉันชอบสะสมเครื่องประดับมากๆเลยล่ะ
เออเออ
ก็เหมือนที่โยชิซึเนะจังชอบสะสมหนังสือเก่าๆนั่นแหละ
อ๋อโอเคคนนี้ชอบเครื่องประดับคนนี้ชอบหนังสือนะเฮ้ยชอบหนังสือเหรอคนกล้าบ้าบินเหมือนเธอยังชอบอ่านหนังสือเออไว้ขัดกับ character เหมือนกันนะ ก็จริงยิ่งถ้าเป็นหนังสือที่ทำจากกระดาษและสามารถถือเดินไปอ่านไปได้จะยิ่งดีมากเลยเออ แม่หนูหนอนหนังสือนะ
อ่ะรู้แล้วฉันเอาสร้อยเส้นนั้นให้โยชิซึเนะจังดีกว่าเพราะว่ามันฉันว่ามันเหมาะกับโยชิจังมากเลยล่ะ
สร้อยเส้นนั้นให้โยชิจังอ้าวโอเคครับเอาไหมล่ะเอ๋ให้กับข้างั้นเหรอไม่ไม่ไม่ข้าข้าข้าไม่เป็นไรหรอกนะก็ขอบคุณค่ะแน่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 ว่าขี้อายเนี่ย คลิกคู่หูเปิดหน้าต่างขึ้นมาเมื่อตายคู่หูช่วยกดเรียกเรียกคู่หูมาได้อ่ะฮะ ของขวัญสำหรับคู่หูโอเค หรือเรียกคู่หูเออเนี่ยคู่หูโอเคคู่หูอันนี้ คู่หูพิเศษ อ๋อคือคู่หูสามารถเรียกได้แค่ทีละคนเดี๋ยวทั้งนั้นเราก็ต้องเลือกใช่ไหมว่าจะเอาชิซุกะไปเอ๊ะหรือว่ากดได้ของลองกดดูก่อนกดเรียก ใช่จริงด้วยครับสามารถเอาคู่หูไปได้แค่ทีละคน โอเคแล้วโยชิเนี่ยมีอะไรไหมอ่ะ มีอะไรแหละก็เห็นมีภารกิจอยู่อ่ะ อ่าการเสริมพลังอาวุธอ๋อ Bankโกจัง ข้าเจ้าเคยเสริมอาวุธบ้างหรือเปล่าถ้าไม่ข้าขอเสนอให้เจ้าลองทำดูนะอืมไม่เคยหรอกลองดูก็ได้ นอกจากการซ่อมแซมข้ายังสามารถช่วยเจ้าเสริมพลังอาวุธให้ได้ด้วยนะมันจะช่วยเพิ่มความสามารถต่างๆให้กับเจ้ารวมไปถึงสามารถโจมตีธาตุต่างๆได้ดีขึ้นอีกด้วยเออใส่ธาตุให้อาวุธอะไรอย่างงี้ป่ะ แต่ในการเสริมพลังอาวุธนั้นจะไม่ได้ใช้อาวุธเพียงชิ้นเดียวแต่เจ้าต้องมีอาวุธชิ้นอื่นๆที่เป็นอาวุธประเภทเดียวกันด้วยอ๋อ นั่นก็เพื่อนำมันมาเป็นตัวกระตุ้นสำหรับเสริมพลังอาวุธที่เจ้าต้องการยังไงล่ะอ๋อคือจะเสริมพลังอาวุธนั้นต้องมีอาวุธเหมือนกันอีกอันหนึ่งโอเค ยิ่งเป็นอาวุธระดับสูงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ผลที่ดีมากขึ้นเท่านั้นอือฮึและในบางกรณีเจ้าจำเป็นต้องใช้ไอเทมพิเศษสำหรับการเสริมพลังอีกด้วยนะอ่าฮะ และหลังจากเสริมพลังไปถึงจุดหนึ่งแล้วเจ้าไม่สามารถเสริมพลังเพิ่มได้อีกแต่ในบางกรณีเจ้าสามารถใช้อาวุธชิ้นเดียวกับเดียวกันมาเสริมพลังเพื่อข้ามจุดของมันได้อ่า เข้าใจทั้งหมดแล้วสินะอืมลองดูไหมต้องลองอ่ะ <laughs> ขออย่างนี้ต้องลองถึงจะรู้นะ ดีว่ากันว่าเจ้าเชื่อในสิ่งที่เห็นซัสเทสในสิ่งที่เชื่อได้ไหมทุยถ้าอย่างนั้นก็มาลองเสริมพลังจริงๆกันเลยดีกว่าอาวุธของเจ้าจะบ่งบอกนิสัยของเจ้าเองเพราะฉะนั้นมันเสริมพลังให้ดีดีละอ่าฮะแน่นอนอยู่แล้วงั้นก็ต้องเลือกอาวุธที่จะเสริมพลังใช่ไหม double click บนขวาที่ต้องการใช้วัตถุเสริมพลังเสริมพลังอือฮึ มาต้องเสริมพลังดูลองมาลองเลยมา อิชิซุกะมาตรวจสอบอาวุธที่กูหน่อย มาดูว่ากูมีอะไรบ้างตรวจสอบไออาวุธใหม่ๆเนี่ยมาอืมตรวจสอบดิ นี่ด้วยเออทั้งหมดนั่นแหละปะ ได้อะไรบ้าง เฟรมสุเกดาชิว้า เกรดเท่าไหร่เกรดเท่าไหร่ต้องการเวลทนทานแปดร้อย อือเกรดมองไม่ค่อยเห็นเลย ดาบสำหรับปีใหม่แต่ทีนี้ก็เจ้าก็สามารถนำไปใช้งานได้อยู่นะ Bankโกะจังซังโอเคครับผมนะถัดไป สุเกดาชิเมื่อกี้ได้เฟรมอันนี้สุเกดาชิธรรมดาอ่อนกว่าไอ้นั่นมากเลยเนี่ย โอเคครับผมนะได้แต่ดาบอ่ะมีอีกเหรอ หมดแล้วใช่ไหมโอเคหมดแล้ว ไม่มีอะไร ตอนนี้เราก็เสริมพลังโยชิซึเนะ อยากเสริมพลังให้หอกเลยนะครับ ลองกดดูนะใช้เสริมพลังหอกกดอืมจะเสริมพลังให้อันเนี้ย วัตถุดิบก็ ต้องใช้แบบเดียวกันใช่ไหมหรือว่าลองใช้ดาบดูมันจะได้ปะ ได้เหรอ ได้ไหมมันจะได้เป็นไงบ้าง ดูที่มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอ๋อ อัปเกรดเลเวล งั้นก็เอาไอ้ดาบธรรมดาที่เราไม่ใช้มาอัปเกรดให้หมดเลยให้อัพเวลได้หน่อย นะซีดา spear บวกหนึ่งเลเวลหนึ่งใช่ไหมนี่โจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นครับยี่หกยี่สิบเก้าโหแม่งพลังโจมตีโคตรน้อยนี่หว่าเพิ่งสังเกต หอกกู เอาเหอะตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนโอเค ถือว่าเราได้ลองแล้ว เป็นไงบ้าง ท่านหญิงชิซุกะติดหนี้ชีวิตของเจ้าดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อใจเจ้าข้าจะทำทุกอย่างที่พอจะช่วยได้โอเคแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เจ้าคิดทรยศความเชื่อใจของเธอแล้วก็ ช่างเถอะข้าว่าคงไม่ทำแบบนั้นอันแน่ไม่ทำหรอกแหม กำลังแวกูจังเลยได้อะไรมั่งเนี่ย Friendship Pendant Hell yeah ประสบความสำเร็จแล้วผ่านภารกิจย่อยห้าครั้งเฮ้แน่นอน ผ่านเรียบร้อยใช่ไหมอืมง่ายดีก็แค่มาคุยกับมันเฉยๆ โอเคครับทั้งนั้นเราก็ถึงเวลาที่จะไปไอจุดพักคิงไงฮาระแล้วใช่ไหม แต่แม่งก็ยังมี quest เว้ยกูเห็น quest แล้วกูจะไม่ได้กูจะวิ่งไปเอาก่อนช่างมันครับไหนๆก็มาถึงนี่แล้วก็ต้องทำให้ครบอ่ะมีอะไรไหมไอเทสสึมารุผู้โอ้อวด เออลอยอีกแล้ว เออ Bankโกะจังเจ้ากำลังจะไปหา monster ที่คีจิพูดตังพูดถึงงั้นเหรอ ยอมแพ้ซะเถอะอย่างเจ้าชนะมันไม่ได้หรอกมึงยุ่งอะไรเนี่ยจะบอกกูก่อนไหมถ้าเจ้าอยากรู้ว่าทำไมแหละก็ลองไปที่ถ้ำไดกุดูซี่หากเจ้าผ่านมันไปได้แล้วก็และตอนที่เจ้ากลับมาก็อย่ามาร้องไห้หรือเสียใจให้ข้าเห็นนะข้ารำคาญอ่ะใช่เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้เช็ดหน้าตาด้วยนะอ้าวอ้าวแม่งโอ้อวดจริงๆอ่ะโอ้อวดสมชื่อนะ เจ้าไม่มีทางผ่านมันได้หรอกถึงแม้จะมีมหากาธรรมะก็เถอะ <laughs> อ้าวมึงมึงมึงพูดอย่างนี้มาต่อยกูดีกว่าไหม อ๋อจะท้ายเราไปที่ถ้ำไดกุอ๋อ ได้นะ ล่าท้าศูนย์ถ้ำไดกุได้มึงท้าอย่างนี้มันต้องบวกแล้วแหละนะบา ไหนๆก็ไหนๆมึงท้ามากูต้องเอาครับถ้ำไดกุใช่ไหม ถ้ำไดกุนี่มันพื้นที่ฝึกฝนนะแล้วไอ้ไอ้ถ้ำไดกุมันอยู่ตรงไหนวะ ถ้ำไดกุ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันมีสีฟ้าอยู่เออง่ายๆแล้วครับ เราไปที่ลูกศรสีฟ้าใช่ไหมถ้ำไดกุคือทางนั้น แต่แม่งเอ้ยเครื่องหมายตกใจนี่เพียบเลยกูเห็นแล้วไม่ได้กูกระโดดข้ามรั้วแล้วมา เครื่องหมายตกใจเพียบเลย ไม่อยากจะพลาดสัก quest เลยเว้ย พอจะลุย quest อย่างเมามันครับตอนนี้ อะไรวะเนี่ยนักรบอสูรจิ๋วจิ๋วจริงกูเกือบมองไม่ค่อยเห็น โอ้โห ช่องคำพูดก็ปิดแล้วไม่เห็นตัวเลย เจ้าต้องการมาหาข้ากันเหรอเจ้าต้องเป็นนักรบที่มีผืนพออยู่บ้างแล้วสินะตอนนี้ข้ากำลังคอคนเป็นเจ้าอยู่เลยล่ะอ่ะฮะข้าถูกเจ้ายักษ์ตัวหนึ่งไล่คำสาปทำให้ตัวเล็กลงกลายเป็นแบบนี้เพราะแบบนั้นข้าจึงมาอยู่ที่เกาะแห่งนี้เพื่อเอาชนะเจ้ายักษ์ตะเกียงที่อยู่ในถ้ำแห่งบาปให้ได้ เราจะทำไคกุยังมีถ้ำแห่งบาปนะแถวนี้นี่ถ้ำเยอะจริง แต่น่าเสียดายที่ข้าคงไปที่นั่นไม่ได้เพราะระยะทางมันไกลเกินไปจนข้าไม่สามารถไปได้นะอืมตัวมึงเล็กอย่างนี้นะเราเข้าใจเข้าใจอยู่ไปกับตัวแม่มาก็เกาะบ่าอะไรอย่างนี้ยังไงก็เถอะสหายเจ้าช่วยไปยังถ้ำแห่งบาปต่อสู้กับยักษ์ตะเกียงแทนข้าทีสิได้โปรดได้โปรดขนาดนั้นเลยเหรออ่ะมึงขอร้องอย่างนี้กูได้กูรับทุก quest อะ รับทุกคนนะไม่เคยปฏิเสธหรอก โอ้ใช่เป็นคำพูดที่ฟังดูน่าเชื่อถือจริงๆเลยขอบใจเจ้ามากนะอ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ไปเลยแล้วผ่านถ้ำแห่งบาปให้ได้นะได้ ที่ไหนอีกล่ะ <laughs> แม่งถ้ำแห่งบาปถ้ำไดกูเชียด เอาเถอะเอาเป็นว่า ระหว่างทางแล้วตรงข้างบนข้างบนมีอีก โหแม่งเอ้ยผ่านไปแล้วเออเดี๋ยวค่อยขึ้นไปก็แล้วกัน โอเคแล้วตอนนี้ก็แม่งเอ้ยเห็นเครื่องหมายตกใจแล้วมันมันอดไม่ได้มันต้องไปเอาโอ้ย คนเลเวลแปดเจ็บครับชื่ออามาเนะมิสะโอ้โหเดดโน้ตมาเลยทีเดียวโหแล้วดูของ ที่ถ้าเราเทพจะเป็นขนาดนั้นไหมเนี่ย ก็เห็นผู้คนอยู่เนี่ยดูนะครับ เนี่ยนี่เวลร้อยสิบทำไมมีแต่คนเทพวะนี่ก็เวลร้อยสิบเฮียไม่เข้าใจอ่ะโหแล้วดูดาบ Holy shit แล้วก็อาราคิซุเนะโอ้โหดูปีก ดูดาบโหดเกิน แต่ว่าทักทายเขาหน่อยไหมเราทักทายคนเทพหน่อย ดีจ้า คนเทพเขามีปีกมีโอ้โหแล้วเขาจะสนทนากับสามัญชนอย่างเราเนี่ยเราแม่งเลเวลเจ็ดแม่งเขาแม่งเลเวลร้อยสิบ <laughs> เขาคงจะไม่สนใจสนทนากับสามัญชนอย่างเราโอ้เงียบเลยกำ ทำใจครับนะ มาบอก login ออกไปเลยผมแม่งโคตรโหดร้ายกูทักดีจ้าไปเลยร้อยสิบแม่ง login หลบไปเลยใครวะแม่งเซ็งอะไรก็รู้อยู่หรอกว่าเราแม่งสามัญชนแต่ว่ารังเกียจกันขนาดนั้นเลยเหรอ เออลืมกูจะเอา quest ทุยหมดเลยจ้องคนเพลิน แม่งเอ้ยสะเทือนใจคนไทย กูทักหน่อยก็หนีเลยแม่ง โอ้แม่ค้ามันจู ยินดีต้อนรับรีบรับมันจูแล้วร้อนสักชิ้นไหมจ้าอ่ะลืมไปตอนนี้หมดคลังเลยอ่ะแล้วพูดทำเพื่อต้องขออภัยด้วยพวกเราไม่ได้ทำมันจูแต่ลูกค้าได้มาสักพักแล้วถูกเจ้าพวกอามะงาเอรุโจมตีเสียหายกันหนักโหทำไมปีศาจมันเยอะเยอะหลายที่มากเลยเนี่ยไล่ถั่วแดงไล่อะไรพังก็หมดหมดเลยใช่ไหมทั้งที่ปกติพวกเราก็สามารถผลิตได้พอจำนวนลูกค้าที่มีแต่หลังจากที่อามะงาเอรุเริ่มดุร้ายทำให้พวกเราแย่มากเลยอืม ให้แบบนี้ต่อไปเราขาดทุนตายล้มละลายซุกหัวนอนก็คงไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอกูสดราม่าเลยนะ แล้วทำไงดีเนี่ยถ้ายังมีเจ้าพวกอามะอยู่อย่างนี้ก็เออมากูไปตบให้มา พอใจปะ <laughs> เอ๊ะเจ้าจะช่วยขับไล่พวกอามะงั้นเหรอขอบใจนะอามะงาเอรุเออมา กูรับหมดแหละนะก่อนไปครับไหนๆก็คงจะเป็น quest ที่เราจะได้ผ่านไปพอดีกูรับให้หมดเลยมา เอออ่ะ Bankโกะจังซังมาพอดีเลยคนขายหนังสืออ่ะเรารู้จักกันนะ <laughs> ผู้หญิงที่ชื่อคิมิจังน่ะน่าจะลืมหนังสือของตัวเองไว้เธอซื้อหนังสือที่ร้านแล้วก็ลืมหยิบไปด้วยนะสิคิมิ สึจังใช่ปะ จำไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขานำไปแล้วกัน <laughs> ตอนนี้เธอน่าจะกำลังตามหามันอยู่ถ้าไม่รบกวนเจ้าเกินไปแล้วก็ช่วยนำมันให้ไปให้เธอได้หรือเปล่าอย่าลืมนะเธอชื่อคิมิจังผมสีชมพูโอเคคิมิจังผมสีชมพูโอเคเดี๋ยวจะไปเอามาให้ กูต้องส่งหนังสือครับนะไม่ไม่เพียงแต่ตีมอนครับภารกิจของเราจะต้องช่วยผู้คนส่งหนังสือให้กันแล้วกันนะ <laughs> อาจจะขนาดนั้นพ่อครัวซูชินี่มันย่านร้านอาหารเนี่ยเออ ฮ่าเฮ้ยเจ้าเป็นลูกค้ากันเหรอ มั้ง ขอโทษด้วยนะที่รบกวนแต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยส่งปลาไม่รู้มีปัญหาป่าตอนนี้มาไม่ถึงเลยถ้าตามข่าวที่ได้ยินมากำลังถูกพวกกับป่ากับป่าอีกแล้วโหสูตรแม่ง แต่ละตัวนี่มากูช่วยกูช่วยมา ว่าไงนะจะช่วยทำอะไรพวกมันงั้นเหรอรู้สึกดีใจมากจะช่วยพวกเราแต่ว่าจะไม่เป็นไรงั้นเหรอไม่รู้ดิต้องลองดูอะ พวกเรากำลังพูดถึงการขับไล่ที่ที่ขวางทางขนส่งอยู่นะถึงแม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ยังรับมือกันได้ลำบากเลย อืมหืถ้าเจ้ายังยืนยันที่จะออกไปต่อสู้มันแล้วก็ต้องเจ็บตัวแน่นะข้าจะให้ซูชิอร่อยอ่าได้ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้โหกูรับ quest มาโคตรเยอะแล้วตอนนี้นะรับแม่งทั้งเมืองครับ อีกตัวหนึ่งที่ค้างอยู่ข้างบนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอาเลยดีกว่า นี่ไงคิมิจังแหมคิมิจังมายืนอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะ เน่แบลเชียร์ให้ตัวเล็กกระจิตลิดโลลี่น่ารักมาก
เอ๊ะมันไปอยู่ตรงนั้นกันไหนกันนะหนึ่งชื่อยังลืมไว้งั้นเหรอ
อ่าฮะ
ถ้าเธอเป็นใครนะเธอ
อืม Bankโกะจังซังเองแหละ
เอ๊ะลืมไว้ที่ร้านหนังสืออ่ะใช่แล้วฉันลืมมันจริงด้วยอุ้ยขอบใจนะของทำไมชนะคุณยักษ์
อือฮึ โอเคแล้วไงต่ออ่ะเราต้องกลับไปรายงานไอ้คนร้านหนังสือไหม ใช่กลับไปรายงานกับคนร้านหนังสือโอเคครับตอนนี้เราทำ quest แรกของวันนี้เสร็จแล้วครับนะ quest ส่งหนังสือให้คน อ๋อเวลาต้องรายงาน quest ก็จะมีรูปรูปหัวไอ้รูปเครื่องดนตรีอยู่ใน map ด้วยใช่ไหมเวลาที่เราทำ quest เสร็จแล้วมารายงานอ่ะเรียบร้อยจ้ะ Bankโกะจังซังขอบคุณมากนะที่ช่วยหาเจ้าของมันได้หนังสือเล่มนี้ต้องมีความหมายกับเธอแน่ๆนะฮะเธอเล่าหนังสือไปทันทีเลยล่ะแถมยังบอกอีกว่าขอบคุณแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลยฮ่าฮ่าเด็กๆที่แข็งแรงดีจังเลยนะอืมเฮ้ยเธอก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นพูดอะไรอย่างนั้นนะแน่ๆสาวจริงอะจริงเดี๋ยวทุยแม่บ้านก็แชทกัน นี่ถึงแม้จะเรียกว่าเป็นของตอบแทนไม่ค่อยได้นะแต่หากเจ้าชอบก็ให้ด้วยความยินดีให้แทนความช่วยเหลือโอเค ได้อะไรเอ่ยพลัมเอาไว้ทำอะไร ฟื้นฟู เอช พี โอเค เคลียร์ quest ส่งหนังสือไปได้แล้วครับนะตอนนี้ ดู map ได้ไหมอ่ะ กด map M ป่ะอ่าใช่ มันจะมี quest ตกใจในเมืองนี้ยังเหลืออีก quest หนึ่งครับ บอกแล้วไหนๆกูทำขนาดนี้แล้วก็ต้องเอาให้ครบแล้วนะ <laughs> ไม่ครบมันจะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมผมเป็นสายเดิน quest ครับอย่างที่บอกครับผมชอบเล่นเกมอะไรแล้วมันมีเป้าหมายครับดังนั้นถ้ามี quest ที่กูทำกูจะทำทุก quest แน่นอนนะ ไม่ค่อยถนัดเอาไปตีมอนแบบไร้จุดหมายนะเราต้องทำ quest กัน เสมียนคลังสินค้าว่าไงจ๊ะโหนี่เสมียนคลังสินค้ายังเด็กอยู่เลยเนี่ย เอ๊ะเฮ้เจ้าน่ะเฮ้พอจะว่างสักหน่อยไหมอืมก็พอได้ช่วงนี้ดูเจ้าพวกดารุมะมีจำนวนมากเป็นพิเศษทำให้ลูกค้าอืมไม่ค่อยเท่าเท่าไหร่โอเคและที่น่าจะปวดก็คือยอดขายพวกเราก็ตกลงลูก <laughs> อสูรที่ทำยอดขายตกลงทุกคนเลยใช่ไหมแม่งแย่มากเลยใช่ไหมนักท่องเที่ยวก็ลดลงใช่ไหม งั้นก็เถอะข้าอยากขอให้เจ้าช่วยข้าหน่อยกำจัดดารุมะโศกเศร้าในแถบคิไคงาฮาระอืมกันจะไปพอดีเนี่ยแหละครับ quest ที่เราต้องการกูกำลังจะไปพอดีเลย การมาลงได้บ้างก็จะส่งเนียนขึ้นได้โอเคหาของตอบแทนให้โอเค ก็ให้ตังค์สี่ร้อยอย่างเดียวใช่ไหมล่ะไม่มีปัญหาหรอก มาได้ครับ quest แล้วครับ กูรับมาหมดเมืองแล้วครับมากูพร้อมแล้วกูรับ quest มาหมดเมืองแล้วนะ เอาละไปถึงเวลาออกเดินทางสู่คิไคงาฮาระใช่ไหมใช่คิไคงาฮาระเนี่ยจำได้เว้ย จะเป็นยังไงวะนี่คือครั้งแรกที่เราได้ออกจากเมืองนี้ครับ โลกภายนอกจะเป็นยังไงกันหลังจากที่อุดอู้อยู่ในปราสาทมานาน <laughs> รู้สึกตื่นเต้นไปหมดครับนะ เราได้เห็นประสบการณ์ใหม่ อ๋อ ภูเขาเลยทีเดียวแม้แต่ภูเขาก็ยัง ได้รสชาติจริงอ๋อข้างนอกก็มีมอนแล้วเหรอ เอาล่ะ โหแล้วแล้วทางแยกนี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่คือทางแยกที่จะไป quest ต่างๆใช่ไหม Holy shit เดี๋ยวขอกด M ก่อนอ๋อนี่ไงพอดู map แล้วถึงรู้ครับแต่ละถ้ำแม่งอยู่แยกกันเลยนะมีถ้ำไดกุอยู่ตรงนู้นถ้ำแห่งบาปอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ใกล้ถ้ำแห่งบาปที่สุดแล้วไปถ้ำแห่งบาปทำไอ้ quest นั้นได้ผมจำได้ว่าผมได้ quest ถ้ำแห่งบาปอยู่ไอเนี่ยเนี่ยการผจญภัยของนักรบจิ๋วเนี่ยผ่านถ้ำแห่งบาปเนี่ยถ้ำแห่งบาปถ้ำไดกุมีถ้ำแห่งบาปถ้ำไดกุอืมแค่มีแค่สองถ้ำเท่านั้นเพจ quest ที่ต้องเข้าถ้ำงั้นเราไปถ้ำแห่งดาบาปดูกันครับถ้ำแห่งดาบาปทุยเฮ้ยโอ้ monster หมูมี monster รูปม้วนคัมภีร์ด้วยโหดไปไหนนะถ้ำแห่งบาปใช่ไหมนี่น่าจะเป็นถ้ำแห่งบาปมาลองดูกันครับท้าอสูรผจญภัยนักรบจิ๋วทั้งแห่งบาปมาเข้าสู่ถ้ำแห่งบาป dungeon เวลเจ็ดอืมขอขอแค่แบบที่กูผ่านได้นะ <laughs> ไม่ได้อะไรมากครับขอแค่ผ่านได้เป็นพอมาโอเคได้เวลาลุย dungeon แล้วตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแห่งบาปจะมีมอนแบบไหนรอเราอยู่กันนะ Come on girl จะว่าไปเปลี่ยนอาวุธกดอะไรเนี่ยผมขอทวนปุ่มกันหนึ่ง F อ๋อกด F ใช่ไหมเป็นการเปลี่ยนอาวุธโอเคกูจำได้แล้วมางั้นก็มาเริ่มล่ามอนกันเลย Come on Wild Thrust โอ้โหเปิดมาก็ว่าวเลยเปิดมาก็ว่าวเลย Poison Fang Shadow Strike เฮ้อเฮ้อเอ้ยมาเอ้ย Wild Thrust เออ Poison Fang เออเอาเด้มาโอ้โหมันซาแล้วตอนนี้นะเก็บให้หมดเก็บหมดเก็บหมดเยี่ยมอย่าให้เหลือครับ Wild Thrust เต็มหน้าตอนนี้ Poison Fang Shadow Strike เออต่อเลยอืมมามาอืม Wild Thrust อืมวันเอ้ยเอ้ยเอ้ย Shadow Strike โอเคอืมเพลินซะ เอช พี หมดเลยกูฟื้น เอช พี ใช่ไหมเนี่ยให้กดชิปแล้ว เอช พี จะเพิ่มไวขึ้นนะครับขึ้นดิเออว่าเดี๋ยวค่อยเดินไปก่อนก็ได้เดี๋ยวขอดูของก่อนพวกนี้มันเพิ่มอะไรบ้างอันนี้เพิ่ม เอช พี เก้าสิบ เพิ่มเพิ่ม เอช พี หนึ่งร้อยแปดสิบ เพิ่ม เอช พี สามร้อยอ๋อ เอฟ สี่ กับ เอฟ ห้า ฟื้น เอช พี ที่ผมมีแล้วก็ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม คือเพิ่มเลือดอืมตอนนี้ยังไม่ต้องเพิ่มต่อไปก็ไปทางไหนเอ่ยตรงนู้นโอเคไม่ต้องไปขึ้นบันไดมา Wild Thrust เราต้องเปิดด้วย Wild Thrust Poison Strike และ Shadow Strike ผมไม่สนนะผมใช้จนหมด เอช พี ครับกูไม่คิดจะกัก เอช พี อยู่แล้วครับโอ้โหผมมากันบานโอ้ยตัวแม่งคนโหเลยเอานี่กัน Wild Thrust ว้าวเลยครับผมมาถึงมา Poison Stroke โอ้โหมึงมาจะลุมกูเหรอเอาดิมาดิอืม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  Power Thrust Wild Thrust ตัวมึง ไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยหนีเหรอนะไปไหนเอ๊ะ Poison Fang เต็มหน้าไปไหนโอ้โหแม่งแม่งกระโดดแม่งกระโดด โอ้โหแม่งเมื่อกี้แม่งใช้ท่าขยายอะไรสักอย่างครับกระโดดอืมโหแต่ระยะการตีไกลมากเลยนะเนี่ยหอกโหเพิ่งจะสังเกตครับว่าระยะแม่งโคตรไกลเลย Wild Thrust Poison Fang ว้า โอเคมีได้ได้การ์ดด้วยการ์ดสุดวันนำโชคโอ้ยการ์ดนี้การ์ดมันจะแหลมมากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปกู เพลินเกือบตาย เอฟ สี่ เพิ่ม เอช พี หน่อยไม่ได้ใจเลยมา Wild Thrust เออ ระยะหอกเราตรงนี้ก็ถึงครับอืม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 ใส่ combo โหด มาตีเอ้ยเอ้ย Poison Fang เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมกันได้เป็นไงล่ะกูรู้จังหวะแล้วเว้ยไม่ใช่ตีบวกอย่างเดียว ตี Shadow Strike เอ้ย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 อสูรพิเศษเฮ้ยอสูรพิเศษอะไรเหรอชิบหายแล้วเดี๋ยวดิกูตีนี่อยู่ เออเออ เอฟ หนึ่ง ฟื้นฟื้นพลังก่อน อสูรพิเศษอยู่ตรงไหนวะ นี่กูฆ่าไปแล้ว <laughs> กูฆ่าไปแล้วเหรอ โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่กด เอฟ หนึ่ง กินอีกโอเคมา มาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ หืมอ๋อมาแล้วคุณนึกว่าจะไม่มีมอนห้องนี้ อืม White Cross โอ้โหไปโดนตัวนู่นเลย อืมโอ้อืม White Cross Poison Fang มา Shadow Stroke เออ ตบตบระยะไกลโอ้โหแม่งแม่งโอ้โหแม่งโหตีแล้วขัดตีทำให้ท่าผมเบรกเลยอะ อาวุธทั่วไปเอามาก่อน อืม อืมอืมวอลซัตวายครัสโอ้โหอสูรพิเศษอันตรายไหนไหนอสูรพิเศษอยู่ไหน เออ เออเออ Poison Fang แม่งว่าว ไอ้นี่ป่ะไอ้ไอ้นี่ป่ะอสูรพิเศษอีเวนี่แน่เลยเอ้ยเอ้ยไปไหนเฮ้ย อืมอืมโอ้โหโอ้โห ดารุมะทองได้ได้กูฟื้นชีชีมาบวกมึงเลยมึงเก่งไงโหมึงเก่งงี้กูกูมันแน่มามาอืม อืม ไปไหนเฮ้ย เดี๋ยวขอฟื้น เอช พี ก่อน เอ้ยโอ้โห ที่แม่งโหดคือแม่งใส่ท่าทีเดียวตายนี่เอง โอเคมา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  White Trust ว้าว เฮียนี่แม่ง ต้องมี step หน่อยครับการฆ่าตัวนี้ต้องมี step กันหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม อืม Poison โอ้ โอ้มันตบกูทีเดียวตายตลอดเลยเว้ย เว้ยชีชีพบวกแม่งเลย ไอ้ดารุมะทองนี่ เออ เออเอาหายไปแล้วไอ้เวนี่แม่งหนีเวเลยกูตายตั้งหลายรอบจะพยายามฆ่ามันให้ได้ไอ้เวนี่ Wild Trust เวรกรรมเฮ้ย อ้าวโครงกระดูกมาอีกมาทำไมอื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 ม White Crush โดนคู่ตบอีกเออ เออเออ Poison Fang White Crush เออเรียบร้อย ชีวิตนักเล่นหอกนี่มันไม่ธรรมดาจริงมันไม่ง่ายเลยครับอาวุธนี้นะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ช้ามากแต่ผมก็ชอบเฮ้ย ดาบอาจจะดีกว่าแต่กูชอบ โอเคแล้วขึ้นมา โอ้หีบสมบัติอยู่ข้างหน้าแล้ว มันมาขวางมันมาขวางก็ต้องโดนครับ Poison Fang อืมอืม Shadow Strike เออแม่งหลบได้เว้ย ไปไหนเฮ้ยเอออืม Poison Fang เรียบร้อยเต็มเต็มเก็บมา อืม White Crush ท่าสามอืม combo โอ้โหแม่ง กันกันแน่กัน มากูรู้กันวันกันได้เหมือนกันตบ Poison Fang ตบอีกเอ้ ตบอีกตายมา โอ้ย มา เปิดด้วย White Crush Poison Fang ไม่ไม่ไม่เอ้ย เอส พี หมดเอ้า กัน Poison Fang โอ้แม่งแม่งเยอะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับมาทีคนครับทีคนนะทีคนได้ทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องเกี่ยงกันเดี๋ยวกูขอเติม เอส พี เติมเลือดให้ครบก่อนมาเติมครบแล้ว White Crush Shadow Stroke เออ Poison Fang วันนี้นี่มึงถึกเหรอมาดิอืมตบตบตบเรียบร้อยอืมอืม Shadow ไรเอ้ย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 ดิมาดิมาตบตายหมดตายหมดมา level up แล้ว Wild Crush Poison Fang โอ้ยเป็นไงล่ะกระจุยทะลุทะลวง โหดโคตร เรียบร้อย หอกก็โหดนะเว้ยตีทะลุได้โหดดีครับ up status ก่อน ข้อมูลสถานะอ๋อ up up status ดีมาโหกู up ได้บาร์เลยดีกว่ายังไม่ได้ up เลย up strength เนี่ยครับนะ โหกูไม่จะยัดแต่ strength อย่างเดียวครับไม่สนนะกู up ยัดแต่ strength up strength เนาะ ทางโจมตี skill up ได้ไหมอ่ะ up ไม่ได้ใช่ไหม โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีเมกาธามะอื่นป่ะ สวมใส่มากาธามะ ไม่อ๋อห้ามเปลี่ยน dungeon นะได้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  ไงจ๊ะ ดูดีได้อะไรหีบของขวัญไอ้แม่หนีบสมบัติจุ๊บเรียบร้อยครับ จัดมาทูน่าไนท์ ทูน่านิกิริเว้ยทูน่าไนท์เฮ้ยเว้ยเพลงแม่งมันเว้ยแปลว่านี่น่าจะเป็นบอสแล้วครับนะตอนนี้ผมเวลแปดอยู่ ว่าไงบอส ยักษ์ตะเกียง มาดิมาอืม Poison Fang Shadow Strike โอ้โหแม่งเบรกเบรกชา Shadow Strike กู White Crush Shadow Strike เออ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  มาดิอืมอืม อืม Poison Fang โดนอยู่ White Crush เอ้ย แดกก่อนเออ ยักษ์ตะเกียงยักษ์ตะเกียงเดี๋ยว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 ขอ เอฟ พี ด้วยโอเคมาโอ้โห Shadow Strike Poison Fang White Crush จัดเต็มมาดิมามามาดิมาอืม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  White Crush เออจิ้มเต็มเต็มตูดเรียบร้อยครับทะลวงโหดมาก เรียบร้อยครับ level up ด้วยนะโอ้โห บอสแม่งให้ค่าประสบการณ์ดีครับผมตีแม่งค่าได้ทั้งทีได้ up level up เลย เรียบร้อยไง คืนชีพเหลือเจ็ดครั้งเดเออได้เกรด S อยู่กูตายเพราะไอ้ตัวพิเศษนั่นนะไม่รู้ใคร บักแมงเอ้ย เดี๋ยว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  โอเคตอนนี้เราน่าจะเคลียร์แล้วผ่านถ้ำแห่งบาปเรียบร้อยครับทำ quest ของนั่นเสร็จไปอีกหนึ่งอันใช่ไหมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนี่ผ่านถ้ำแห่งบาปที่เหลือก็แค่ไปรายงานไก่ตัวนั้นก็จะเสร็จ รายงานนรกอสุจิโอเคงั้นต่อไปก็เป็นถ้ำไดกุ กูจะผ่านทุกถ้ำที่มี quest ให้ครับนะ ไหนๆก็มี quest ให้กูแล้วกูผ่านแน่นอน